สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายท่านครับ ที่ได้ส่งข้อความแสดงความยินดี และส่งกำลังใจด้วยการสนับสนุนทางช่อง โดยการส่ง Super Thanks รวมถึงการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเปิดการมองเห็นของระบบ เอ ไอ ของ YouTube การโจมตีจากระยะไกลจากฝ่ายรัสเซียต่อเมืองท่าโอเดสซา มันทำให้ยูเครนเสี่ยงที่จะใช้ท่าเรือบริเวณดังกล่าว แล้วหันไปใช้ท่าเรือบริเวณริมแม่น้ำดานุบที่ใช้เป็นเส้นแบ่งพรมแดนระหว่างยูเครนกับโรมาเนียเพื่อใช้ขนส่งสินค้าแทน ซึ่งตลอดมา ฝ่ายรัสเซียได้อาศัยการโจมตีด้วยโดรนต่อท่าเรืออิสมาอิลริมแม่น้ำดานูบด้วยโดรนแบบ Shahed หนึ่งสามหกที่ผลิตจากอิหร่าน โดยตลอดเรื่อยมาการโจมตีก็เป็นไปอย่างแม่นยำครับ มีน้อยครั้งมากครับ ที่โดรนแบบดังกล่าวจะบินพลาดเป้า ข้ามพรมแดนไปยังโรมาเนีย ซึ่งในครั้งนั้นแอดมินจำได้ว่ามันระเบิดในบริเวณทุ่งกว้างในดินแดนโรมาเนีย และความกังวลวิตก ว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่โดรนดังกล่าวอาจบินพลาดเป้าไปสร้างความเสียหายในเขตชุมชนของฝั่งโรมาเนีย ที่เป็นหนึ่งในชาติสมาชิก NATO ก็เกิดขึ้น เมื่อคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ต่อเนื่องถึงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ฝ่ายรัสเซียได้ส่งฝูงโดรนโจมตีเมืองท่าโอเดสซา และท่าเรืออิสมาอิลริมแม่น้ำดานูบดังกล่าว ทางการยูเครนรายงานครับว่า พวกเขาสามารถยิงสกัดกั้นโดรนแบบ Shahed หนึ่งสามหกได้จำนวน สิบเจ็ด ลำ โดรนลาดตระเวนอีก หก ลำ โดรนโจมตีติดอาวุธอีก สอง ลำตก รายงานระบุต่อไปครับว่า เมื่อเวลา สองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม โดรนแบบ Shahed หนึ่งสามหก ตกและระเบิดในหมู่บ้านพาอูล่าของโรมาเนียริมแม่น้ำดานูบ มีเสียงระเบิดดังต่อเนื่อง หกถึงสิบ ครั้ง จนถึงเวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีจึงสงบ ซึ่งทราบภายหลังครับว่า เสียงระเบิดเกิดจากรถบรรทุกน้ำมันหลายคันได้รับความเสียหาย แต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสียชีวิต แถลงการของกระทรวงกลาโหมโรมาเนียระบุครับว่าเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก ของโรมาเนีย สอง ลำ ขึ้นบินเมื่อเวลา สองนาฬิกาสิบเก้า นาทีเพื่อตอบโต้การโจมตีทางอากาศดังกล่าว เครื่องบินดังกล่าวเดินทางกลับถึงฐานทัพอากาศเบอร์เซียเมื่อเวลา สี่นาฬิกายี่สิบ นาที แถลงการระบุว่าเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ สิบหก ไม่ได้เข้าร่วมการสู้รบแต่อย่างใด แต่ก็มีข้อสังเกตครับว่า หลังจากเหตุการณ์ระเบิดในโรมาเนียเพียง สิบเก้า นาทีเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ของพวกเขา ก็ทะยานสู่ท้องฟ้า มันบ่งบอกถึงความพร้อมรบของกำลังโรมาเนียที่จะพร้อมตอบโต้การโจมตีของรัสเซียได้ทุกเมื่อ ความสามารถในการโจมตีได้จากระยะไกล ไม่ใช่จะเป็นเพียงฝ่ายรัสเซียเพียงฝ่ายเดียวแล้วครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หลังมีการโจมตีถล่มท่าเรือใกล้สะพานเคิร์ชที่คาดว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธที่ผลิตขึ้นเองจากยูเครน ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนได้ออกมาพูดครับว่า ขีปนาวุธระยะไกลที่ผลิตขึ้นเองกำลังจะประสบความสำเร็จ มันจะลดการพึ่งพาขีปนาวุธจากต่างประเทศ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องครับ กับการโจมตีดังกล่าว และเป็นไปได้สูงครับว่า จะมีการโจมตีเป้าหมายในไครเมียครั้งใหญ่โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีเครื่องบินลาดตระเวนแบบ อาร์ ซี หนึ่งสามห้า ดับเบิลยู ของอังกฤษ พร้อมเครื่องบินรบแบบ Eurofighter Typhoon บินคุ้มกันไปอีกสองลำ บินลาดตระเวนในน่านน้ำสากลใกล้แหลมไครเมีย ซึ่งการบินลาดตระเวนของเครื่องบินแบบนี้ มันสามารถตรวจพบบรรดาที่ตั้งทางทหาร ตลอดจนที่ตั้งของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ลึกเข้าไปในดินแดนไครเมียได้ และถึงแม้ว่ารัสเซียจะส่งเครื่องบินแบบซู ยี่สิบเจ็ด ขึ้นสกัดกั้น แต่นักบินรัสเซียทำได้เพียงสังเกตการอยู่ห่างๆ เนื่องจากเครื่องบินลาดตระเวนของอังกฤษ บินในน่านน้ำสากล แถมมีเครื่องบินไทปูนสองลำบินคุ้มกัน จึงไม่คุ้มที่จะเสี่ยงไปก่อกวนเหมือนที่เคยทำมาโดยตลอด และการบินลาดตระเวนในครั้งนี้ แอดมินมองครับว่า หลังจากนี้คงมีการโจมตีจากระยะไกลจากฝ่ายยูเครนโจมตีไครเมียอีกครั้งครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ